จ้า มื้อนี้ยังว่า อันป้าตุ้ยอัน มื้อเช้านี่มาเด็ดเอาบักเขือบ่เห็นเด้พ่อแม่พี่น้องอ้าวนี่นี่นี่บักเขือม่วงอุ้ย
นี่หน่วยหนึ่งนี่
อ่ะอ่ะอ่ะเนี่ยเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง บักเขือม่วง บักเขือม่วงอืม นี่นี่นี่พ่อแม่พี่น้องบักเขือม่วงนี่นี่อีกหน่วยหนึ่งนี่แตกสองหน่วยแล้วเป็นดอกพอจ้อแพแจ้ขึ้นอีกพ่อแม่พี่น้องอืมพอจ้อแพแจ้ขึ้นอีกสามดอกแล้วพ่อแม่พี่น้องอุ้ยบักเขือม่วงจ้ะป้าตุ้ยกับปีเอามาต้นหนึ่งพ่อแม่พี่น้องบักเขือม่วงนี่นี่ต้นนี้มึง นี่ มื้อเช้านี่ครับ อันนี้บักเขือ บักเขือตอแหลมั้งนี่ถ้าจำบ่ผิดนี่บักเขือตอแหลอืม จ้านี่ล่ะอุ้ยพ่อแม่พี่น้อง อืมนี่นี่ต้นนี้อ่ะนี่บักเขือบักเขือม่วงนี่ต้นนี้อืม นี่พ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เป็นดอกเป็นดอกเป็นดวงแล้ว บักเขือเปราะจ้ะ
ปล่อยดึงกินได้กลับมากินก็ได้ตุ้ยนะ
เออ บักเขือเปราะพ่อแม่พี่น้องออกดอกออกดอกแล้วพ่อแม่พี่น้องอืม บักเขือเปราะ บักเขือเปราะนี่เห็นบ่ ดอกสีม่วงนี่พ่อแม่พี่น้องนี่นี่มื้อเช้าป้าตุ้ยก็มาเก็บเด้พ่อแม่พี่น้องนี่ นี่เป็นดอกมื้อเช้านี่ก็มาเก็บ ก็ได้ไปใส่อ่อม หลาย ได้หม้อหนึ่งพุ่นละพ่อแม่พี่น้องนี่นี่เป็น ดอก เป็นดอกเสร็จแล้วดอกกะ ร่วงน่ะก็เป็นหน่วยจังสี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องน่ะเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องนั่น เป็นหน่วยจ้ะนี่อืมคันนั้นเป็นดอกหลายมันก็แห้งสิเป็นหน่วยหลายเนี่ยเนี่ยเป็นดอกเป็นดอกเสร็จแล้วก็ขึ้นหน่วยเด้พ่อแม่พี่น้องอันนี้บักเขือ นี่นี่บักเขือเปราะพ่อแม่พี่น้องนี่เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ นี่ล่ะคุณยายตึงลบ ลบแม่ จ้ะสีขาวนี่คือบักเขือเปราะพ่อแม่พี่น้องบักเขือเปราะ นี่นี่พ่อแม่พี่น้องนี่ นี่ คันดอกม่วงม่วงนี่ก็สิเป็นอ่า บักเขือ บักเขือเปราะ คันดอกขาวบักเขือตอแหลพ่อแม่พี่น้องนี่นี่อุ้ยยังว่าเพลลี่เด้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยมื้อเช้านี้หาหา จะได้ ก็บ่เห็น แน่เมืองดีๆแน่เมืองคักๆจังค่อยพอเออ
ซื้อน้ำบ่
ซื้อซื้อจ้ะเนี่ยเนี่ย หาบ่เห็นหาบ่นั่นโอ้ยพ่อแม่พี่น้องอืม หาบ่เห็น จ้ะนี่อีกโอ้เขาต้องเมืองดีๆเด้นี่บักเขือ บักเขือเปาะพ่อแม่พี่น้องบักเขือเปาะอืมพี่เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องสัวสัวมาเห็นก็เหลืองแล้วพ่อแม่พี่น้องแต่กินกับตำบักหุ่งใส่ตำบักหุ่งใส่น้ำพริกอีหยังนี่แซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้องพี่เป็นดอกเป็นดอกเด้อพ่อแม่พี่น้องอืม นั่งว่ะ จ้าเป็นดอก นี่บักบักหุ่ง บักหุ่งก็สิได้หน่วยเดียวเท่านั้นละพ่อแม่พี่น้อง พอเป็นหน่วยขึ้นมาพอจ้อเพแจ้นี่นั่นเหียแล้วตกหล่นแล้วพ่อแม่พี่น้องนะเห็นบ่ นะนี่ล่ะนี่เหียอืม เนี่ยเป็นดอกเป็นหยังคันมันจับนะจับบ่เหียบ่ตกบ่หล่นนะได้หลายพ่อแม่พี่น้องได้หลายจ้ะนี่เพิ่นเป็นดอก
มื้อนี้อากาศแดด
เป็นดอกหลาย จ้ะ เป็นดอกหลายเป็นดอกหลายอืม
ไปขึ้นมามัน
จ้ะ โอเค เดี๋ยวป้าตุ้ยกับปีพามาเมืองอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ซ้ำนี้เด้อจ้าสวัสดี